ลงคอเลยบอ
เอ้ยเอ้ยเอามาพี่เอามาพี่โอ้โห
ดึงลงไปเลยเออแล้วกัน
ลุงแปนซ่าทำอะไร
ลุงอยู่ไสป้าลุงอยู่ไส
เดี๋ยว เอาลงเบิดเลย
เอามาพี่
เอาจุกนะออก
เอาแล้วบานนี้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเขาลุ่มคอยแล้ว
ลงไปเข้าคอแล้วก็
เขาลุ่มคอยแล้ว
ค่อยอันนั้นขึ้นมา
แอดมิน
เอายังมาเนี่ย
ตับตาเด้อ
หืม
ลูกแป๊บเดียว
เอ๊ะไม่เหลือนะ
แอดมินทำอะไรอะ
เอาไอ้อันนี้มัน
จะฆ่าจะฆ่าป้า
ไม่ได้แยกกันมันนั่นเหรอ
ขาเลยเนี่ยโว้
อันนี้ของพี่
ยเนาะ
เออแอดมินจะฆ่าป้าแล้วตอนนี้
ป้า
ฮะ
อ่า
ยังไม่ได้สาผมเอ็นเอ็น
ดูดู
จับจับกล้องไหนอะน่ะ
ดู ดู
ขาขาวขาวอ่ะ
ลุงป้าเป็นอะไรวันนี้ ไปไปไปเที่ยวมาเมื่อวาน
ทำไปก่อน อันเลิกกันนะ
เอามา
อย่าเฝ้าไป
เป็น
สะบัดสะเบ้งอยู่เว้ยเนาะพอยังพ่นเลย
อุตส่าห์
มันไปใส่แล้วพวกนี้
ต้องเก็บไว้เลย
มันไปซ่องกระจก
ไปส่องกระจกว่าสิ
มันมีหยังบาน
หืม
สิงามบ่นี่ล่ะนานาที่บ่อยู่ลุงป้าเป็นบัดนี้
อ้าว
แล้วเขาเห็นอะไร
มันมีแนวเฮ็ดหยังละบานนี่เอาแล้วบานนี่
มัน
เอา
เสียงหัวแอกๆอยู่บานนี่อ้าว
เสียงหัว หัวเจ้าของ
ไปหยอก
ลุงไปหัวแอกๆอยู่บานหัวหยังเนาะบานนี่เนาะ
ลูกเพิ่นไปหยอกลูกชายเพิ่นเตาให้ไปหยอกลูกชาย
โอ้เพิ่นใส่เข้าไปในเฮือนลูกชายเพิ่นเห็น
อ่า อ่า ให้ลูกชายเพิ่นเห็นให้
อ๋อ
หัวแอกแอกอยู่
เพิ่นหยอกลูกชาย
หัวในประตู
ให้ให้พี่โอมดู
อ่าเพิ่นหยอกลูกชายเพิ่นเมื่อวานลูกชายเพิ่นยิ้มหยอกพ่อพ่อหยอก
แป๊บเดียว
ใส่เพิ่นเพิ่นใส่วิกกระเป๋าเอาไปเข้าเอาเข้าไปให้ลูกชายเพิ่นดู
โอ้เรียบดีเนาะ
ให้ล่าเริงไม่ให้เครียด
ฮะ
ผมเรียบดี
เดี๋ยวมันน่ะผากเรียบบ่
ผ่อนคลาย
โอ้บานนี่โอ้
โอ
โคตร้พ่อแล้ว
ย
เสียงอย่างเมื่อกี้นี่ปุ๊ดนะ
มันสิมาใส่กับฝากมาใส่ได้ปานข่อยเป็นวัดเสาลินเลยได้บาดนี้เขามีเปียเนี่ยเป็นเสาลินแล้วได้นี่
หงไฟหง
แล้วแต่สิเฮ็ดไปแล้วเด้อบาดนี้อ้าฮะบาด
สิเลยวะ เดี๋ยว
มันหยังล่ะบาดนี้
ใจเย็น
ใส่วิกกับบ่อ้าวขึ้นไปเรื่อยๆได้บาดเปียวเอ้ย
เข้าใจทำผิดหรือเปล่าวะ
ถือเรา แต่มันมีตรงดันมาอีกหน่อยหนึ่ง
มัน เดี๋ยวนี่มันเนียนให้เรา
โอ้โหละเนาะ
มันมีลุ้น
อ๋อมีมีผมอ่ะปกด้วย
มันหลุดแล้วนี่
เออ มันนี่หลุด
แต่น้องเสือทำผิดเหรอ
เออ
รู้สึกว่าอยู่
บ่ได้ใส่ย้อนนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนทาง
มื้อเช้าคือใส่ได้อยู่
เออ
ฮะ
มันยานแล้ววะ
เอามื้อเช้ามันบ่ได้หลายวิธีได้มื้อเช้าซุบกึบเขา
แอนมา
แอดแอดแนนต้องช่วยแล้วแอดแนน
อันหยิบมามาอันสิฮูดลงก็ลงดอกดังบ่หาดอกดังบ่ได้เสริม
เนี่ย
ดังของแท้คันบ่ถึกไม้หน้าสาวแล้วบ่ยุบดอก เอ้าอาแต่สิเฮ็ดไปบาดนี้หัวใสคักว่าซั่นว่าป้าก็ว่าจั่งซั้นล่ะ หัวป้านี่ใสๆมันหยังนะบัดนี้เอ้า
ทางนี้วันนี้
ปานใส่ถุงน่องบัดนี้เออ
เขาให้เอาหูไว้บ่
สงสัยสิเอา
หนีบหูไว้ก่อนเนาะ
มาถ้ามันหูอ๋ออันนี้ผมว่าซะก่อนมันจะเอาขึ้นบ่
นี่บ่เออ
อีหยังมันคือย่อยๆอยู่บัด
แม่นทางนี้แหละแม่นเลย
บ่มันคือย่อยเอ้า
แค่มันขาดทางนี้มันไก่ตัดทิ่มรถ
อืม
แม่นบ่เลยเนาะ
เฮ้อๆๆสักหางเขาแล้ว
อืม
สักพันไก่เตรียมแล้ว
เอามัดอันนั้น มัดอันบ่ต้องให้ได้มันดุ
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
อ่าเอามาดู
ชั่วโมงที่สองผ่านไปฮะห้องแอดมิน
รอเรียนแล้ว
FC ท้องแอดมินห้อง
รอ
เอลีลาลีลาเปรี้ยวใส่ให้
มาดึงมันไหม
อีดึง
มันต้องได้ดึงบ่
นี่มันได้ทางใต้ให้ล็อกผมนำเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เป็นแบบนี้
ก็จะเอาไปหาซกมวยได้อบาดนี้เด้อ
จิเลยเนาะ จิเลยเนาะจิเลยวะ
แล้วมันค้ำหาหยังค้ำหาเห็บหาเหา
นี่แหละ
หาสนบ่
จองคนเสือเขียวเด้อครับว่าซั่นว่าห่วยบ่เห็นหน้ายังสิจองอยู่เห็นแต่ข้าง
ผมสีเดียวกันเลย
อ๋อมันมีแนวล็อก
กับแอดมิน
อืมนี่ เอ้า
เอาพี่น้องเอาบาด
แหมแล้วละ
แล้วแล้วอ้าว
ขนา
อ๋อ
บาด
ดมันเนี่ย
มันมีแนวล็อกไม่ให้หลุดนะบอกเปรี้ยว
เออมันมันสีแน่นเลยแต่ถ้าเราใส่
อ๋อ
มันหนีบ่ป่ะ
ตัวนี้นะ
มันละแน่นบ่
แน่นบ่รู้สึกว่าแน่นอยู่บ่
เอามาเลย
อ้า
มาแล้ว
โอ้ ย
สินค้ามา
ใครมา
ฮะ
แข่งกันเลย
ใครมาใครมาใครมา
อ๋อไปใส่ชุดตรุษจีน
ผ่านกันเลยวันนี้
อ๋อ อู้ลูกชายเจ้าบ้านน่ะเลยลุงเมื่อกี้
ลาบหมดหรือยัง
อ๋อหิวข้าวหิวหิวข้าว
ลูกชายถามว่า ลาบหมดหรือยังพ่อ
เอาเหลือ
เออเหรอ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
มันแซ่บบ่
เหลือเยอะ
ลาบแซ่บลาบแซ่บ
อ๋อพอได้กินข้าวเสาไอ้น้องพอนะ
ลุงสะบัดบ๊
เอา
โอ้นางพญา
อบ
เอานี่เอา
ผมขาวแท้ๆเลยนี่
เอาตั้งฉากหน่อยค่ะ
ตั้งฉากหน่อยค่ะแอดมินมาช่วยลุงตั้งฉากแล้วแล้วเดี๋ยว
มาตั้งฉากหน่อยไป
ขายของ
แนนไปช่วยตั้งฉากให้ลุง
background background อืม background
เดี๋ยวอ่า
เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกับลุงนะคะ ไป ไปซอยเห็ดเบื้องหลังฉากหลัง
เดี๋ยวเจ๊พอลลี่จะขายของนะคะ
อ่าพอที่จะขายของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่าออกไปก่อน
รู้สึกแอดมินจะขายของไม่ออกค่ะ
ฮะ
โอ้ไม่ว่างค่ะ
ข้าวกะเพราโอเลี้ยงอ๋อ
ตอนนี้ไม่ว่าง
ตรงนี้ไม่มีนะคะ
ลุงกับป้าไม่ว่าง
ตรงนี้มีแต่
กำลังแต่
เลย
หูฉลามค่ะ
กำลังแต่งตัวทรงเครื่องให้ลุงป้า
ตรงนี้มีแต่หูฉลามนะคะ ข้าวกะเพราโอเลี้ยงเราไม่มีนะคะ
แล้วผมยามามึงแล้วเนาะ
อัตราสารจำลูกลูกเคยบ่ได้อะบัดนี้
มันคือส่งนี่ละเปรี้ยว
ตัดให้อีกอยู่บ่ประมาณเออ
เออ
ต้องตัดขึ้นอีกที่จริงพอดีมัน
มันบังตาจะแนมเห็น FC บ่
พอดีอันแทงตาพอดี
ตัดเนาะ
อ้าว
ตัดเธอสวยๆด้วย
จำเผือกได้เปล่าๆสันเผือกหายไปไหนมา
อ่ะสิเลย
ผมม้าผมม้าว่าซั่นว่าโอ้แอดมินข่อยตัดเลยพี่น้องเอ้ยว่า
เบิ่งได้ถือตาปลาได้
เดี๋ยวไปเบิ่งลุงซะก่อน
เออกันไก่
ลุงก็สิขึ้นไล่เหมือนกัน
ลุงก็จะเป็นอะไรนะ เก็บเก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อน
นี่มันต้องสั้นๆแบบนี้
ของน้องเหรอ
อืม
แจ๋ว
ผมเอามา
อันนี้เขาเอาตู้เย็นไว้บ่อันนี้นะ
ขนมนะอยู่ในอยู่ในขนมเค้กอยู่ในช่องฟิต
ได้เล็กน้อย ตัวใดกินได้ให้เขากิน ตัวใดเขาอุ่นก็อุ่นเขาก่อน
ไม่ได้ถามก่อน
ขนมนะอยู่ในช่องฟิตขนมเค้กเขาส่งมาเมื่อวาน
ต้องไปดูลุงก่อน
เค้กอยู่ในช่องฟิตนะ
กินขนมอะไรน้อง
เมื่อวานพี่เขามาส่งให้เมื่อวานขนมเค้กฝากให้น้องน้ำมนต์กับโอมด้วย
เดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนแล้วขึ้นใหม่ดีไหม
ๆเดี๋ยวมาส่งสวาย
เออ นั่นนี่แล้วเหรอ
ดีป้าดี
เออ มันพอดีมันยากเมื่อกี้นี้นะ
ครบชั่วโมงแล้วขึ้นไม่รถป้า
อืมลุงขึ้นเหรอ
แม่น
อะอันนี้เดี๋ยวจะกิน
ตัดหน้ามาเราได้การเนาะ
FC FC เขาส่งมาสวยมาก
ปิดม่านล็อกประตูหน่อยนะครับ
เออพอดีเลยมันตัดขึ้น
ปิดม่านล็อกประตูหน่อยนะ
พอดีมันนั้นตา
จ้า
อย่าไปรูดพดพลาดมานะคะ
คุณหญิง คุณหญิง
เดี๋ยวเจ๊ตกใจแล้วผมหลุดนะคะ
ลุงอายค่ะ
อายครับ
ลุงอายค่ะ ลุงเลยให้ปิดมาเองเหรอคะ
โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้สระผมมาสองปีแล้วครับ
ใครอยากเห็นป้าเวอร์ชัน
โอ้ย
ตั้งแต่ลงสระเลยลุง
ผมหน้าม้ามาแล้ว
อืม
ตั้งแต่ลงสระ
เดี๋ยวป้าจะไปแข่งกับเจ๊พล
โอ้ย
สำหรับ
ลี่นะคะทุกคน
ตายแล้ว
สำหรับคลิปนี้
ป้าไปนั่งกับเจ๊พลลี่เลย
อืมผมเลยเหรอเนี่ยอื
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ม
อันนั้นเด้อ
บ่อยากสีว่าวเลย
คน
อุ้ยมาค่ะ มาช่วยสางผมนะคะ โอ้ย
อ้าวที่แข็งเลยอะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอก
อือหือ ผมเลยเหรอนี่ โอ้โห
มันเหนียวอ่ะ
โอ้ยลุงขยันเลยบอกกัน
เจ๊ โอ้ย
หวีหักหวีหัก
มีเกือบหัก
โอ้ย
ดูค่ะ
ลุง
มันเหนียวมันเหนียว
โอ้ย
ลุงทำไมข้างในไม่แก้ออกเลยเสื้อตัวข้างในมันหลายโตแท้
โอ้ย โอ้ย ร้อนจังเลยค่ะ เปิดแอร์หน่อยค่ะ
นั่นแหละยังว่าอยู่
โอ้ยเปิดแอร์ให้หน่อยค่ะ
เปิดแอร์เนาะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เขาเปิดแบบ
สวยมากเข้ากับสีผม้
โอ
คนสีเหลือง
มาก
เออ
และสีอันนี้
ขาวเลยเนาะ
คนสีเหลืองและสีอันนี้นี่
ใช่ขาวมาก
สว่างเลยอ่ะ
และสีอะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ปลาปลาพันยังใส่เสื้อสีขาวขาวอะขนาดนี้
โอ้ยเกือบไม่หลุดค่ะ
ป้าต้องเอาเสื้อสีแดง
อืม
ปลาตัวเล็กไปเลย
โทษนะคะ
คือคนตัวน้อยไปเลยผมยาว
ถ้าเกิดวันนี้เราถ้าเกิดจะหวีเนี่ยสงสัย อืมสามวันคงไม่เสร็จค่ะ
ถามนาทีนะคะ บอกว่าเขาซักไหมผมเขาน่ะ
โอ้ย โอ้ยดึงทีเจ็บนะคะ
ลุงโคตรพ่อทวีผมก็จะ
โอ้ย
ทำไมเหมือนพ่อกับลูก
เออป้าแตนดู
เหมือนพ่อกับลูกสาวเลย
ป้าแตนดูเด็กเลยเนาะ
เออ
แตนดูเด็กลงเยอะ
พ่อเลยเรียกพ่อชิลูก
โอ้ยตายแล้วนะ
เปรี้ยวไปไหนจัดการให้เจ๊พอลลี่หน่อย
ดูนะคะผมอะไรคะเนี่ย
มาแม่เปียมาจัดการให้เจ๊พอลลี่
ไม่ไม่ต้องเข้ามาเลย ไม่ต้องยุ่งเลย เจ๊สวย
เพราะว่าปีนเอ่อเพราะว่ามันจะเสร็จไหมหวีผมนี่ถ้าถ้าเปียไม่ทำให้
ค่ะ เจ๊รู้ว่าเจ๊สวยไม่ต้องมาเลย
ฮะ เจ๊รู้เจ๊
ผมลุงเนี่ย
เจ๊
สวย
อืม
เจ๊บอกไม่ต้องการผู้จัดการส่วนตัว
อย่าเอาความขี้เหร่มาใกล้เจ๊นะ รู้ตัวขี้เหร่อยู่ไกลๆ ดีเลย
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีช่องลุงพลป้าแตนเพมอรี่นะคะ
แล้วไงคะ
เดี๋ยวป้าลุงให้ป้าลงแล้วป้าขึ้นใหม่ดีกว่าเนาะมันชั่วโมงนึงแล้วเนาะ
อ่ะ
อ่าได้
ถ้าเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าลงก่อนแล้วป้าจะขึ้นใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์
ครับ
ตามคำเรียกร้องค่ะ
ไลฟ์หน้านะคะมีฮาแน่นอน
ถ่าย ถ่ายปกลงด้วยอืม
ใครจะเข้ามาก็เข้ามานะคะ ทุกคน
ถ่ายปกลงสวย
ตามคำเรียกร้องนะคะ
อ่ะ
เจ๊โพลี่มาแล้วนะคะ
มันถ่ายไม่ได้อ่ะ
มาแล้วเนอะ
มันต้องถ่ายยังไง
โอ้
มันเป็นไลฟ์สดมันถ่ายไม่ได้
โอ้โอ้
ๆไม่ป้าป้าลงแล้วก็ถ่ายปกใหม่ขึ้นใหม่ไหม
โอ้
อ๋อใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้
ฮะไปยัง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหวี
ผมดึง
โอ้
ผมดึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เพราะว่า ตั้ง
เสียง
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่นั้น
เสียงคนหวีผมก็ฮอตดอกกัน
โอ้ย
เสียงกัน เสียงสิกูระเบิด
อุ้ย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 
วะไม่ยัง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดิ
เพลงเพลงเพลง
โอ้ย
ใครไม่รู้นะคะ
ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเข้าใหม่นะคะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
เอา เอาเอาอันนั้นมาหนีบให้ลุงให้ลุให้เจ๊พอลลี่หน่อยเปรี้ยว
กิ
ไม่ต้อง
กิ
บกิบ
ค่ะ
ฟกิฟกิฟ
กิบบ่
ไม่ต้องค่ะ
มันบังตาน่ะลุงมันไม่เห็นตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเสยหูให้ดู นี่ไงเสยหูค่ะ
เดี๋ยวนะ
เออ
เสยหูนะคะ ไม่ใช่เสยอย่างอื่น